ครับวันนี้อาจารย์จะฝากบอกเลขสมาชิกลาวพัฒนานะครับประจำเดือนกันยายนสองพันหกสิบห้านะครับที่ท่านได้ตัวเลขไปแล้วนะครับ อ่านอ่านหน้าแรกเลยนะครับตั้งแต่คำนำนะครับอย่าลืมแล้วก็อ่านวิธีการใช้คู่มือด้วยนะครับอาจารย์เขียนไว้ให้แล้วนะครับแต่ที่สำคัญอาจารย์วันก่อนอาจารย์ได้ส่งไปให้ข้อมูลดาวดับล่วงหน้าบางส่วนนะครับบางชุด เป็นการคำนวณชุดใหม่ล่าสุดอาจารย์ก้อยนะครับก็ว่าก็ว่าไปนะครับมันเป็นการคำนวณดาวดับชุดแห้งนะครับใช้หลักโหราศาสตร์นั่นเองนะครับนะครับแต่ดาวดับที่อาจารย์ออกในรายการแต่ละครั้งเนี่ยมันคือดาวดับ การคำนวณสด นะครับคือต้องเอาดาวที่ออกมาก่อนตำแหน่งนั้นไปคำนวณหาในโหราศาสตร์อีกทีหนึ่งนะครับมันคนละสูตรกันนะครับก็ต้องบอกว่าจะว่าดีว่าร้ายเทวดาก็ให้โชคเราเนาะก็บอกว่ามาให้วิธีการเราคำนวณดาวดับโดยล่วงหน้าในตำหลักโหราศาสตร์นะครับเพราะอันนี้อาจารย์ก็จะเป็นสูตรอีกสูตรหนึ่งนะครับ ก็จะส่งให้ทุกท่านนะครับตามหลังนะครับถ้าอาจารย์คิดสูตรใหม่ได้หรือได้อะไรมาใหม่ในเรื่องของดาวดับหรือดาวอะไรก็แล้วแต่นะครับอาจารย์ก็จะแจ้งไปใน สมาชิกทุกท่านนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านเฮงปังดังรวยนะครับส่วนสมาชิกมีถามมาว่าเลขรัฐบาลไทย นะครับประจำปีหกหกนะครับเตรียมตัวได้เลยครับขอให้อาจารย์คำนวณเกือบหมดแล้วครับเหลือบางเดือนนะครับอาจารย์เช็คก่อนว่าเดือนนั้นออกวันไหนนะครับจะได้ไม่พลาดมีแน่ๆครับ เลขรัฐบาลไทยปีหน้ารอฟังได้เลยครับ อาจารย์เดี๋ยวอาจารย์ขออัปเดตนิดนึงนะครับเดี๋ยวรูปให้ดูนะครับขึ้นประกอบเลยนะครับหลอดไฟที่เราได้ร่วมทำกันไปนะครับหลอดไฟ แอล อี ดี นะครับ ที่ถวายที่วัดไร่ปือวนารามนะครับอำเภอพานกระต่ายจังหวัดกำแพงเพชรนะครับศาลาการประเรียนท่านอ่ะมืดใช่ไหมก็หลอดไฟเป็นดวงกลมๆซึ่งไม่ทั่วถึงนะครับ ศาลากว้างใหญ่แต่ไม่ทั่วอาจารย์จึงเรียรายบุญไปนะครับรอบที่ผ่านมามีสองครั้งครั้งแรกก็คือยี่สิบสี่หลอดนะครับยี่สิบสี่หลอดครั้งที่สอง สามสิบแปดหลอดรวมเป็นหกสิบสองหลอดนะครับพร้อมสายไฟประมาณสามร้อยเมตรนะครับอย่างดีนะครับแล้วก็ตัวสวิตช์ไฟและอุปกรณ์ไฟนะครับต้องขอขอบคุณทุกท่านวัดวัดติดตั้งให้เรียบร้อยแล้วดูภาพประกอบนะครับแล้วส่วนที่เหลือบางส่วนบางหลอดก็ไปติดที่กุฏิสงฆ์ด้วยนะครับกุฏิที่ท่านเจ้าอาวาสอยู่กุฏิที่ท่านเจ้าอาวาสอยู่ก็จะมีพระลูกวัดอยู่อีกหลายรูปนะครับก็สว่างไสวเป็นที่ถูกอกถูกใจกันนะครับ ญาติโยมมาทำบุญก็ชมกันใหญ่เลยโอ้โหวัดสว่างขึ้นนะเห็นไหม อานิสงส์การถวาย หลอดไฟให้กับพระศาสนานะครับก็เหมือนกับเทียนพรรษาอาจารย์ก้อยนะครับแล้วช่วงที่ที่เราทำก็คืออยู่ในช่วงพรรษาพอดีนะครับอาจารย์ต้องขอขอบคุณทุกท่านและอนุโมทนาบุญทุกท่านด้วยนะครับ ขอให้อานิสงส์นี้ในการถวายหลอดไฟขอให้ทุกท่านจงมีสติปัญญามีแสงสว่างนะครับนำพาชีวิตให้มีช่องทางในการเดินแสงสว่างในการก้าวเดินในการขยายธุรกิจหรือมีโชคมีลาภตามที่ท่านอยากจะได้สมหวังทุกประการเทินสาธุ
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านเข้าสู่ช่องชมรมคนรักโหราศาสตร์นะคะพบกับอาจารย์ก้อยเลขมหัศจรรย์พลังเปลี่ยนชีวิตค่ะ
ครับผมอาจารย์พงศกรเปิดชะตาพลิกชีวิตนะครับหรืออาจารย์พงศกรหมอดูใบไม้พลังจิตครับ
สวัสดีท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านนะคะกลับมาพบกันอีกครั้งกับเลขจักรราศีลาวพัฒนาค่ะงวดประจำวันพุธที่เจ็ดกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าค่ะ
ครับเดี๋ยวเรามาดูครับรอบนี้มีดาวอะไรมาฝากท่านผู้ชมกันบ้างไปตามดูได้เลยครับ
ก่อนจะดูรอบนี้เดี๋ยวเราย้อนไปดูรอบที่แล้วนะคะห้ากันยายนอาจารย์พงศกรให้เลขเด่นไว้นะคะหนึ่งสี่หกแปดสองเจ็ดเก้าค่ะ อ่าและมีเลขเด่นให้ด้วยนะคะเจ็ดกับสี่มาหนึ่งตัวค่ะ
ทำให้เลิกบนออก
เลิกบนออกสี่เก้าแปดค่ะ
เลิกล่างครับ
หนึ่งสี่ค่ะ
ครับเลขเด่นเข้าเลขสี่นะครับ ก็จับคู่ดาวไปโดนสี่ หนึ่ง หนึ่ง สี่นะครับเฮงปังดังปุริเย่และที่สำคัญนะครับในกลุ่มดาวเจ็ดดวงเนี่ยก็ยังเข้าสามตัวนะครับคือสี่เก้าแปดนั่นเองครับนะครับส่วนดาวดับเราก็ให้ไว้แล้วเรียบร้อยแล้วเนาะในรอบที่แล้วเดี๋ยวเรามาดูรอบนี้ดีกว่านะครับในงวดวันที่เจ็ดกันยายนสองพันหกสิบห้านะครับจากการคำนวณดวงดาวทางดาราศาสตร์โหราศาสตร์และระบบของนาซานะครับคำนวณดูแล้วนะครับในงวดวันที่เจ็ดกันยายนสองพันหกสิบห้านะครับจึงมีกลุ่มดาวเด่นดังต่อไปนี้ครับดูผังประกอบได้เลยนะครับ ดวงที่หนึ่งได้แก่ดาวพระอาทิตย์ครับ
เลขหนึ่งค่ะ
ดาวดาวพุธครับ
เลขสี่ค่ะ
ดาวศุกร์ครับ
เลขหกค่ะ
ดาวเสาร์ครับ
เลขเจ็ดค่ะ
ดาวเกต
เลขเก้าค่ะ
ดาวพระจันทร์ครับ
เลขสองค่ะ
และดาวพระราหูครับ
เลขแปดค่ะ
หนึ่ง สี่ หก แปด เจ็ด เก้า สองนะครับทั้งหมดกลุ่มดาวเจ็ดดวงนี้เดี๋ยวให้อาจารย์ก้อยจับคู่ดาวให้ท่านผู้ชมฟังก่อนนะครับจับคู่ดาวทุกคู่นะครับเอาทุกคู่มาจับนั่นเองอาจารย์ก้อยครับเริ่มตั้งแต่ดาวอาทิตย์ครับ
ดาวอาทิตย์เลขหนึ่งนะคะจับคู่ได้เป็นหนึ่งสี่ หนึ่งหก หนึ่งแปด หนึ่งสอง หนึ่งเจ็ดและหนึ่งเก้าค่ะเลขสี่ค่ะจับคู่ได้เป็นสี่หก สี่แปด สี่สอง สี่เจ็ดและสี่เก้าค่ะเลขหกค่ะจับคู่ได้เป็นหกแปด หกสอง หกเจ็ด หกเก้าค่ะเลขแปดจับคู่ได้เป็นแปดสอง แปดเจ็ด แปดเก้าเลขสองจับคู่ได้เป็นสองเจ็ด สองเก้าคู่สุดท้ายคือเจ็ดเก้าค่ะ
ครับจับอย่างนี้ได้ทุกคู่นะครับเมื่อจับได้ทุกคู่แล้วเราก็มากองดาวเด่นนั่นเองครับดาวเด่นรอบนี้ถามว่า สวยไหมก็สวยนะอ่าในกลุ่มก็ดึงมาจากกลุ่มดาวเจ็ดดวงเนี้ยแต่อยู่ในตำแหน่งที่สวยนะครับท่านที่เป็นสมาชิกนะครับให้ดูประกอบไปด้วยเลยนะครับอ่ากลุ่มดาวตัวนี้ดวงที่หนึ่งได้แก่ดาวอาทิตย์ครับ
เลขหนึ่งค่ะ
และดาวศุกร์ครับ
เลขหกค่ะ
หนึ่งกับหกอย่างน้อยต้องมาหนึ่งตัวนะครับอ่าอาจารย์เอามาจากไหนเอามาจากในเลขสมาชิกที่มองอยู่ในดาวในกลุ่มดาวเด่นนะครับแถวตำแหน่ง B นะครับตำแหน่งนี้สถิติสวยงามครับนะรอบที่แล้วก็เข้าตำแหน่งนี้นะครับกลุ่มดาวเลขจักรราศีมันตรงกับชุดนี้อาจารย์ก็ดึงแถว B มาใส่นะครับจริงๆแล้วดาวแถว B เนี่ยดาวเด่นเนี่ยอาจารย์ยังอยากใส่ในในสูตรอื่นๆด้วยนะครับให้ท่านดูไว้ อ่าถ้าหนึ่งมาครับจันก้อยจับคู่ดาวให้ท่านผู้ชมฟังเลยครับ
ถ้าหนึ่งมาจับคู่ได้เป็นหนึ่งสี่ หนึ่งหก หนึ่งแปด หนึ่งสอง หนึ่งเจ็ดและหนึ่งเก้าค่ะ
ครับถ้าหกมา
ถ้าหกมาจับคู่ได้เป็นหกแปด หกสอง หกเจ็ด หกเก้า หกหนึ่ง หกสี่ค่ะ
ครับจับอย่างนี้ได้ทุกคู่แล้วนะครับก็ขอให้ทุกท่านเฮงปังดังปุริเย่ครับเอาไว้เป็นแนวทางในการประกอบการพิจารณาการตัดสินใจนะครับส่วนดาวดับเราใส่ไว้ให้แล้วในเลขปลดหนี้นะครับออกแล้วนะครับ
ค่ะท้ายนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้นะคะเวลาเทปออกท่านจะได้มีการแจ้งเตือนค่ะวันนี้เราสองคนลาไปก่อนสวัสดีค่ะ